ชาวอุดรเป็นคนขยัน
ขอบคุณครับ ขอบคุณท่านประธานหอการค้านะครับ ขอบคุณท่านที่ถามด้วยฮะ เรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่ครับ จริงสำนักงานจังหวัดต้องไปจัดอีกหัวข้อหนึ่งเลย เรื่องเกี่ยวกับการจราจรเรื่องรถติดเรื่องถนนหนทางเนี่ยนะครับ ก็ ต้องขอบคุณที่ท่านประธานได้ได้ฉายภาพไว้ให้ก่อน เดี๋ยวบ่ายเนี่ยครับจะมีผู้เกี่ยวข้องโดยตรงอีกสองท่าน ท่านนายกเทศมนตรีนคร ท่านโยธาธิการจังหวัดและผังเมืองนะครับ น่าจะได้พูดคุยกันถึงเรื่องนี้ ภาคบ่ายก็จะเป็นเรื่องของอุดรธานีล้วนๆเลยนะครับ ในการที่จะโฟกัสเข้ามาที่จุดต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาเมืองของอุดรธานีนะครับ มีอีกสักท่านหนึ่งไหมครับ อยากจะฟังความเห็นข้างล่าง เชิญครับท่านสุภาพสตรีฮะ ครับขออีกท่านหนึ่งแล้วก็จะขึ้นมาที่เวทีข้างบนกันต่อนะครับ ร่วมกันแสดงความคิดเห็นครับท่านครับ
กราบเรียนท่านทูตนะคะคณะวิทยากร แล้วก็แขกผู้เกียรติทุกท่าน ดิฉันมาจากสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวจังหวัดอุดรธานีนะคะดิฉันขออนุญาต เรียนถามอาอาจจะเป็นท่านทูตนะคะเกี่ยวกับกรณีของวีซ่าและกรณีของ การนำรถเข้า เราจะพูดในส่วนของคนท่องเที่ยวนะคะก็คือผู้ประกอบการในจังหวัดอุดรธานีนะคะอย่างดิฉันเองเนี่ยเจ็ตอีสานนะคะเรามีรถตู้ เป็นป้ายป้ายบุคคลนะนะคะ คือปกติแล้วเราจะมีการทำพาสปอร์ตรถเข้าที่ประเทศลาวนะคะเราจะพูดประเด็นแรกก็คือการนำรถเข้าที่สปป.ลาว ซึ่งผู้ประกอบการนำเที่ยวเจอปัญหามาตลอด ขั้นตอนด้วยขั้นตอนจากกรมขนส่งหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ ปัญหาก็คือเราสามารถที่จะเข้าเวียงจันทร์ได้เมื่อเรามีพาสปอร์ตรถนะคะใน area ของเวียงจันทร์แต่เราไม่สามารถที่จะนำรถตู้เนี่ยเข้าออกนอกปริมณฑลโดยขึ้นไปที่หลวงพระบาง แต่ในส่วนของทางจำปาสักโอเค ถ้าทางช่องโน้นก็โอเคนะคะ ทีนี้เราก็อยากเรียนถามว่า ในประเด็นของบริษัททัวร์ที่มี พาสปอร์ตรถเนี้ย ในเมื่อการเปิด เอ อี ซี จะใกล้เข้ามาแล้วเนี่ยเราจะมีการแก้ปัญหาหรือช่วยเหลือผู้ประกอบการได้อย่างไรนะคะประเด็นแรก ประเด็นที่สองก็คือการนำรถเข้าที่เวียดนาม เราไม่สามารถที่จะนำรถโค้ชรถตู้ของผู้ประกอบการทัวร์เข้าเวียดนามโดยสิ้นเชิง ยกเว้นกรณีที่ เป็นการขนส่งสินค้าหรือเฉพาะกิจ convoy ต่างๆเพราะฉะนั้นอยากเรียนถามท่านทูตว่า ในประเด็นนี้เราจะแก้ปัญหาหรือช่วยเหลืออย่างไรเช่นกัน ในส่วนของวีซ่านะคะ ถ้าเราจะพัฒนาอุดรแอร์พอร์ตเนี่ยให้เป็น international แต่ข้อจำกัดอย่างที่ท่านประธานหอได้พูดไว้นะคะในเรื่องของสถานที่หรือความแออัด ทีนี้มีอีกประเด็นหนึ่งที่ ท่องเที่ยวอย่างเราพบก็คือเราไม่มีวีซ่า on arrival ซึ่งนักท่องเที่ยวที่บินจากหลวงพระบางจะบินมาลงที่อุดรธานีโดย direct flight ไม่สามารถที่จะทำได้ เพราะว่าฝรั่งต้องแวะที่เวียงเวียงเวียงจันทร์เพื่อทำวีซ่าเข้าประเทศไทย ถูกไหมคะ แต่ว่าเขาไม่สามารถ apply บินจากหลวงพระบางตรงมาที่อุดรธานีได้เลย นี่คือเป็นเป็นเป็นปัญหาของวีซ่า on arrival เราจะช่วยเหลือให้เป็น hub ในกรณีนี้อย่างไรคะขออนุญาตเรียนถาม
เอาขอบคุณนะครับเป็นคำถามที่ดีมากแล้วก็อัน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 หลังก่อนแล้วกันเรื่องวีซ่า on arrival เนี่ยเป็นอำนาจของตมนะครับกระทรวงต่างประเทศไม่เกี่ยว นะครับไม่มีอำนาจ นี่คือนี่คือประเทศไทยนะครับก็ท่านก็คงต้องยกกับตมแล้ว นะครับไม่ใช่เรื่องของกระทรวงประเทศไม่ใช่เรื่องของสถานทูตด้วย นะครับอันนี้ไม่ใช่ปัสสาวะนะครับเรื่องที่สองคือเรื่องรถ ผมเห็นด้วยเลยนะ รถลาวก่อนนะฮะ รถลาวเนี่ย กำลังยกเรื่องนี้กันอยู่เช่นเดียวกัน ว่าทำอย่างไรที่จะให้ไปได้ เพราะว่ามันก็ต้องต่างตอบแทนนะรถลาวก็ไปได้ทั่วเหมือนกันทีนี้เรื่องเวียดนามเนี่ยอันนี้ลึกซึ้งมากผมเองเนี่ยเป็นทูตที่เวียดนามมาแล้ว แล้วก็ต่อสู้เรื่องนี้มาตลอดเลย คือเดิมเนี่ยเป็นเรื่องพวงมาลัยซ้ายพวงมาลัยขวา ผมตั้งแต่อยู่สุวรรณเขตละ พอไปถึง ลาวบาวเนี่ยต้องไปเปลี่ยนรถทำให้มันเสียหายมาก สินค้าด้วยแล้วก็คนนักท่องเที่ยวด้วยใช่ไหม ที่แรกก็ไปว่าเวียดนามว่า กีดกันพวกเราที่จะเอาให้พวกตัวเองใช้ นะฮะ พอไปอยู่ในเวียดนามจริงๆเนี่ยแล้วก็ทะเลาะกับเวียดนามมาหลายยกเรื่องนี้เนี่ยปรากฏว่าเป็นอย่างนี้ครับ ท่านที่เคยไปเวียดนามคุณเห็นด้วยกับผมนะผมไม่ได้ปกป้องเวียดนามนะ ถนนในเวียดนามเนี่ย มันไม่มีถนนแบบบ้านเรานะ เป็นถนนเล็กที่ฝรั่งเศสทำไว้เนี่ยแล้วผ่านไปในหมู่บ้านต่างๆเนี่ย ถนนเล็กๆนะฮะ แล้วในถนนในเวียดนามเนี่ยมันมีคนใช้เนี่ยตั้งแต่รถสามล้อรถมอเตอร์ไซค์รถอะไรเนี่ย จาก ทุกสายจากจากฮานอยไปฮาลองเบเนี่ย หนึ่งร้อยหกสิบกิโลใช้เวลาสี่ชั่วโมงครึ่งท่านเคยไปใช่ไหม แล้วในเวียดนามเป็นกันหมดเลยนะ ผมก็ไปถามเขาเขาบอกว่า เขาพูดกับผมด้วยความด้วยความขมขื่นนะเขาบอกว่า ท่านทูตครับ ในประเทศเราเนี่ย ที่เราไม่ให้พวงมาลัยซ้ายเขาเนี่ย เพราะว่าทุกวันนี้เนี่ยเราเกิดอุบัติเหตุเนี่ย คนตายในเวียดนามวันหนึ่งหนึ่งหมู่บ้านเขาบอกงี้ประมาณเป็นปริมาณเนี่ย ตั้งแต่เด็กออกมารถจักรยานเนี่ย ผมบอกเอ้าคุณก็ต้องให้ให้ให้เขา ค้าขายได้สิ เขาก็เลยมาอนุญาตให้เป็นคอนวอยนี่ฮะถ้าท่านจะไปเที่ยวเป็นคาราวานเนี่ยเขาจะเอารถนำให้ อันนี้ผมเป็นคนทำเองนะขออนุญาตเอาเครดิตซะเลย ผมทะเลาะกับเขาอยู่หลายปีเขาก็บอกว่าขออนุญาตให้เขาพิจารณาขยายถนนนะก่อนแล้วเขาจะให้เข้า ทุกวันนี้เราเดือดร้อนมากครับพวกมุกดาหารเนี่ยเขาก็ว่ากับผมว่า เขาจะเอาสินค้าไปขายเนี่ย พอไปถึงด่านเขาต้องไปเปลี่ยนหัวรถซึ่งเขาเขาเขาเสียค่าใช้จ่ายมาก อันนี้ก็ต้องเข้าใจเขานะ ผมเองก็ต้องบอกเขาว่าถ้าอย่างนั้นนี่นะคุณก็ต้องระวังนะ เขาอาจจะไม่ให้คุณเอาพวงมาลัยซ้ายเข้าประเทศไทยก็มีเฉพาะเวียดนามนะ คนเขาโมโหคุณมากแต่อันนี้เราก็พูดไปอย่างนั้นนะครับจริงๆแล้วมันก็ ผมก็บอกกับพวกเราที่ที่มุกดาหารว่า ถ้าคุณจะค้ากับอะไรล่ะกวางจิหรือว่าเวเนี่ย คุณก็ลงทุนซื้อพวงมาลัยซ้ายสักคันหนึ่งนะนะ นะอันนี้ก็เป็นเป็นนะไม่ไม่ได้แก้ตัวนะครับก็เล่าให้ฟังว่า คือเรื่องพวกนี้มันมันเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังต่อในรอบสองแล้วกัน ผมต่อเลยได้ไหมจะได้ไม่ต้อง
อีกอีกคำถามหนึ่งท่านพาสปอร์ตรถที่อยู่เวียงจันทร์ที่จะออกนอกเวียงจันทร์เนี่ยฮะ
นะ
ของเรา
อันนี้เป็นเรื่องภายในอ่ะเดี๋ยวเล่าต่อเลยนะฮะผมจะเล่ารอบสองเลยนะจะได้ใช้เวลา ฟังสักสามท่านวันนี้เนี่ย ผมมีข้อสังเกตสองสามประการแล้วจะเล่าให้ฟังไปเลย แล้วจะมาลงที่เรื่องนี้นะ ประการแรก ฟังคุณสวัสดิ์ประธานหอเนี่ย ผมชื่นชมนะและนี่คือตัวอย่างของของของหอการค้า ผมเนี่ยบอกเสมอว่า ในระบบทุนนิยมเนี่ย คนที่นำภาครัฐบาลคือภาคธุรกิจ เขาจะไปดูเพราะนักธุรกิจเนี่ยเขาเขาได้กลิ่นเงินไง เขาจะไปตามกลิ่นเงินแล้วเขาจะติดตรงไหนจะบอกผม แต่ภาค ขอโทษนะภาคคอมมิวนิสต์เนี่ยเขาคนละเรื่องนะ ผมอยู่ที่เวียดนามนี่นะวันหนึ่งเนี่ย ผมพบกับ ผู้ใหญ่ของฝ่ายเวียดนามที่ดานัง เขาบอกว่าท่านทูตไทย ที่ดานังนี่มีบริษัทนี่สามปีเองนะครับไม่นานนะครับ มีบริษัทต่างประเทศมาลงทุนหนึ่งร้อยสี่สิบห้าบริษัท ไม่มีไทยแม้บริษัทเดียว ท่านทูตต้องทำงานหนักเลยนะ ให้คนมาลงทุนเยอะๆผมก็บอกเขาด้วยความซื่อสัตย์นะไม่ไม่ไม่ได้โกหกเลยนะ บอกท่านครับ ประเทศผมเนี่ย เขาเรียกทุนนิยม capitalist ท่านเข้าใจไหม capitalist เนี่ย สิ่งที่จะดึงดูดการลงทุนเนี่ย มีอย่างเดียวครับ เขาถามว่าอะไร กำไรไงครับ ถ้าเคยได้ยินภาษิตจีนไหม เขาถามว่าอะไรภาษิตจีน ภาษิตจีนอันหนึ่งเนี่ยเขาบอกว่าการค้าบางอย่างเนี่ย รู้แน่ๆว่าค้าแล้วถูกตัดศีรษะเนี่ย ยังมีคนค้าเลยนะ เขาบอกว่าอะไรอ้าวยาบ้าไง เห็นไหมเฮโรอีนเนี่ยคุณค้าสมัยก่อนเนี่ย คุณรู้ว่าคุณค้าแล้วถูกจับได้เนี่ยคุณถูกตัดหัวแน่ๆเลยยังมีคนค้า แต่มีค้าอย่างเดียวที่คนไม่ค้าแน่ เขาถามว่าอะไรท่านทูตบอกอ้าวค้าแล้วขาดทุนไง เพราะฉะนั้นที่เขาไม่มาในเวียดนามเนี่ย เพราะเขามีกำไรเชื่อผมสิ นักธุรกิจบ้านผมเนี่ยเขาดมกลิ่นเงินแล้วเขาไปตามกลิ่นเงิน แล้วพวกผมไปไปคอยไปอำนวยความสะดวกเขา แล้วประโยคเดียวกันเนี่ยผมเพิ่งตอบเจ้าแขวงไซยบุรี แต่สนิทกันนะถึงจะพูดตรงๆอย่างนี้ได้นะเขาจะได้ไม่โกรธผม แต่ถ้าค้าแล้วไม่มีกำไรนี่นะอย่าว่าแต่ผมบอกเลย นายกบอกก็ไม่ไปเอาใช่ไม่ใช่อ่ะ นี่คือความแตกต่างระหว่างคอมมิวนิสต์กับทุนนิยม เพราะฉะนั้น เนี่ยคือผมชื่นชมว่าเขามองวิสัยทัศน์ออกเห็นไหม รัฐบาลต้องสร้างถนนใช่ไหมท่านนายก รัฐบาลต้องทำกุมภาวาปีใช่ไหมรัฐบาลนี่เขาจะชี้ให้รัฐบาลทำนะ แต่ถ้าเป็นหอการค้าที่ขอโทษไม่เอ่ยชื่อนะ เวลาเขาไปหาผมเนี่ย เขาจะไปนั่งแล้วบอกว่าท่านทูตครับ ผมจะมาค้าอะไรดี ผมบอกว่าที่ผมฟังคุณแล้วผมน้อยใจมากเลยนะ ผมพูดตลกนะครับอย่าอย่าถือผมบอกว่าถ้าผมรู้อย่างนี้ผมก็ตั้งบริษัทสิ คุณต้องทำการบ้านซะก่อนแล้วถามผม ท่านครับผมจะเลี้ยงไก่ที่ลาวดีไหมอ่ะผมจะอธิบายให้ฟัง ท่านครับผมจะไป ผมจะค่อยดีแต่ว่าคุณถามผมว่าจะทำอะไรดีเนี่ย เอาผมถามคุณสวัสดิ์ผมเป็นคนลาวผมจะมาค้าอะไรที่อุดรดีอะ ตามบะขุงได้ไหม มันไม่มีอ่ะคือคุณต้องคุณต้องทำการบ้านก่อนเพราะฉะนั้นในประเทศไทยเนี่ยมันจะมีคำอยู่คำหนึ่งที่ที่ที่เป็น เขาเรียกว่าอะไรฮะ เป็นคำง่ายๆอ่ะ ขาดข้อมูล ไม่จริง ยุคนี้เนี่ยคุณกดถ้าคุณเล่นคอมพิวเตอร์เป็นเนี่ยคุณกดโพะเนี่ยคุณรู้ดีกับผมอีก ไม่มีขาดข้อมูลแต่สิ่งที่เป็นปัญหาเนี่ยนะรวมทั้งอาจารย์ขอเรียนอาจารย์ด้วยนะครับ อาจารย์จะได้ไปเล่าให้เขาฟังได้ที่เป็นปัญหาเนี่ยคือสิ่งที่ไม่ตรงกับข้อมูลอาจารย์ อ่ะทีนี้จะกลับมาในเรื่องละ เอ๊ะท่านทูตพูดจริงเปล่าเนี่ยมีสิ่งที่ไม่ตรงกับข้อมูล ผมว่าในประเทศสังคมนิยมเนี่ย ผมว่าปัญหาของการเข้า เอ อี ซี เนี่ย กับลาวและเวียดนามเนี่ย อันนี้ผมจะกำลังเข้าสู่ประเด็นสำคัญเลยนะและกรุณา ผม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 คิดว่าเรื่องเป็นเรื่องจริงนะ ปัญหาของการเข้า เอ อี ซี ในประเทศลาวเวียดนามคือ ของไทยนะฮะของไทย คือ เราขาดความรู้เรื่องคอมมิวนิสต์อินโดจีน จบ หลายคนบอกว่าจริงเหรอท่านทูต จริงสิครับ ทุกวันนี้เอาในห้องนี้ใครมั่งที่ทราบการปกครองในเวียดนามและลาวอย่างชัดเจน ยกมือหนะครับกรุณา เรานึกว่าเราเข้าใจลาวนะ ผมนั่งอยู่ในลาวทุกวันเนี่ยผมไปทูตที่เวียดนามมาแล้วเนี่ย เอาตัวอย่างง่ายๆเช่นว่า คนไทยจำนวนไม่ จำนวน ผมว่าไม่เยอะที่จะรู้ว่า เจ้าแขวงของลาวเนี่ย เขาใหญ่ผู้ว่าการจังหวัดไทยเยอะแยะ บางคนไปเป็นผู้ว่านึกว่าเขา คือเจ้าแขวงของลาวเนี่ยอันที่หนึ่งเขาเป็นกรรมการศูนย์กลางพรรค ในประเทศสังคมนิยมเนี่ยเขาจะมี top เนี่ยเขาจะเรียกว่า กรมการเมือง เอามาจากรัสเซียเรียกว่าโพลิตบูโร มีประมาณสิบเอ็ดคนนั่งอยู่ตรงนั้น พวกนี้คือ top echelon ของการปกครอง ที่เป็นที่ตายมีอยู่ เจ็ดแปดคนสิบคน แล้วอีกห้าสิบกว่าคนเนี่ยเขาเรียกกรรมการศูนย์กลางพรรค Central Committee ไอ้ Central Committee เนี่ยเขาจะเป็นได้ทั้ง เจ้าแขวงและรัฐมนตรี นะฮะ อ่ะต่อไปนะฮะ เช่นเจ้าแขวงเอ่อ เจ้าแขวงสารวันตอนนี้ตอนนี้เนี่ย seniority ใน Committee เนี่ยใหญ่กว่าเจ้าแขวงอีกหลายแขวง และคนเหล่านี้เนี่ย เขามีรัฐบาลนะฮะในกระทรวงต่างประเทศเนี่ยเขาจะมีคณะกระทรวงต่างประเทศเขาก็จะมีพรรค คอมมิวนิสต์อินโดคอมมิวนิสต์ลาวพรรคประชาชนปฏิวัติเนี่ยดูแลกระทรวงต่างประเทศอยู่ เพราะฉะนั้นเวลาในลาวก็พูดกันเดียวเขาบอกว่าพรรคเป็นผู้ชี้นำ ผู้ปฏิบัติคือผู้กระทรวงก็ทำงานไป อันนี้คือตัวอย่างใช่ไหมฮะ กี่คนในประเทศเราที่รู้สิ่งเหล่านี้ พ่อค้าบางคนไปถึงไปเปิดร้านบอกว่าท่านทูต ผมจะเชิญเจ้าแขวงมาเปิด ผมบอกทำไมทำไมต้องเชิญเพราะว่า ผมอยู่ที่มุกดาหารก็เชิญผู้ว่ามาเปิด บอกผมจะเชิญให้คุณได้แต่ผมไม่รู้ท่านจะมาหรือเปล่านะ เจ้าแขวงเนี่ยมีอำนาจเรื่องภาษีในแขวงนะ ตำรวจเขาคุมหมดโดยจริงโดยแท้จริงกำลังเขาดูแลทั้งหมด ขอโทษนะผู้ว่าการจังหวัดเราเนี่ยเปิดด่านยังไม่ได้เลยต้องมีกรรมการสมชคุม เอาใช่ไม่ใช่สำนักงานจังหวัดกรุณาแก้ไขผมด้วย เพราะฉะนั้นอำนาจมันต่างกันมากนะฮะอันนี้นี่คือตัวอย่างว่าความไม่รู้ของเราในเรื่องของอินโดจีนเนี่ยมันมาก ผมได้อยู่มาสองประเทศคือคอมมิวนิสต์ทั้งสองประเทศนี่นะ เพราะฉะนั้นผมฝากไว้อย่างนะฮะทางราชภัฏ ถ้าจะให้ความรู้กันเนี่ย ดี กับ อี ซี ถ้าจะถ้าจะถ้าจะคุยกันเรื่องลาวแล้วไปจะไปค้าขายในลาวเนี่ยคุณสวัสดิ์ด้วยนะ เชิญมาสักคนแล้วพูดเรื่องพรรคลาวให้ฟังเนี่ยแล้วท่านจะได้ความรู้เยอะเลย
ชาวอุดรเป็นคนขยัน